สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านที่กำลังอยู่กับ The Ghoster ในค่ำคืนที่ความมืดมิดกำลังคืบคลานเข้าปกคลุม วันนี้ผมมีเรื่องราวที่จะพาคุณไปสัมผัสกับตำนานพื้นบ้านที่น่าสะพรึงกลัวของอินเดียครับ เรื่องราวของสิ่งมีชีวิตในเงามืดที่ชื่อว่าพืชมน Pichal Peri หรือบางครั้งก็เรียกว่า Pichal Pairi สิ่งลี้ลับที่ไม่ได้แค่หลอกหลอน แต่ยังตามล่า และนำพาหายนะมาสู่ผู้ที่หลงเข้าไปในอาณาเขตของมัน เรื่องนี้ผมได้ยินมาจากฮาริช ชายชราตาบอดที่อาศัยอยู่ริมชายป่าของรัฐหิมาจัลประเทศ ทางตอนเหนือของอินเดีย เขาเล่าเรื่องนี้ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แววตาที่ว่างเปล่าของเขาดูเหมือนกำลังมองเห็นสิ่งที่ผมมองไม่เห็น และเชื่อเถอะครับ เรื่องราวที่เขาเล่า มันทำให้ผมขนลุกซู่ไปจนถึงกระดูกสันหลัง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในป่าที่ชาวบ้านเรียกว่า ป่าอวิชชา อวิชชาวัน ป่าแห่งความไม่รู้แจ้ง เป็นป่าที่ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาหิมาลัย ไม่ได้ใหญ่โตโอฬารเหมือนป่าอเมซอน แต่เป็นป่าทึบที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ อากาศเย็นเยือกตลอดทั้งปี และมักจะมีหมอกจางๆปกคลุมอยู่เสมอ ทำให้บรรยากาศดูมืดมนและลึกลับ ชาวบ้านในแถบนั้นบอกว่าห้ามเข้าไปในป่าอวิชชาเด็ดขาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามพลบค่ำหรือตอนกลางคืน เพราะนั่นคือเวลาที่พืชมนออกล่า พืชมนตามคำบอกเล่าของฮาริช เป็นวิญญาณของผู้หญิงที่ตายอย่างผิดธรรมชาติ บางก็ว่าตายจากการถูกทรยศหักหลัง บางก็ว่าตายจากการทำไสยศาสตร์มนต์ดำผิดพลาดทำให้วิญญาณของเธอไม่ได้ไปผุดไปเกิด แต่ถูกกักขังอยู่ในโลกนี้ ในสภาพที่บิดเบี้ยวผิดรูป ลักษณะเด่นของพืชมนที่น่ากลัวที่สุดคือ เท้าที่หันกลับด้าน ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด เท้าของเธอจะหันกลับด้านเหมือนคนเดินถอยหลังเสมอ แต่เธอกลับเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้เธอมักจะปรากฏตัวในรูปของหญิงสาวสวยงาม มีผมยาวสลวยปิดบังใบหน้า และมักจะสวมชุดสีขาวหรือสีอ่อนๆ ที่ดูเก่าซีดจาง และที่น่ากลัวที่สุดคือ ดวงตาของเธอที่จะส่องประกายเรืองแสงสีแดงก่ำในความมืด เรื่องจริงที่ฮาริชเล่าให้ฟัง มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 20 ปีก่อนครับ มีกลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยในเมืองใหญ่กลุ่มหนึ่ง ประมาณ 5 คน ได้รับทุนวิจัยเพื่อไปสำรวจพืชพันธุ์หายากในป่าอวิชชา กลุ่มนี้ประกอบด้วย อรุณ หัวหน้ากลุ่มผู้กระตือรือร้น มาลิก ชายหนุ่มผู้สงบเสงี่ยมแต่เชี่ยวชาญด้านพฤกษศาสตร์ เนหา หญิงสาวนักบันทึกข้อมูลผู้รอบคอบ ราหุล ช่างภาพผู้รักการผจญภัย และสุมิตร หนุ่มอารมณ์ดีผู้ชื่นชอบการถ่ายวิดีโอ พวกเขาปักหลักฐานที่ขอบป่า และเริ่มต้นการสำรวจในช่วงกลางวัน พวกเขาใช้เวลาหลายวันเดินสำรวจลึกเข้าไปในป่า บันทึกข้อมูลและถ่ายภาพพืชพันธุ์แปลกๆ มากมาย ทุกอย่างดูเป็นไปด้วยดี จนกระทั่งคืนที่ 3 คืนนั้นอากาศหนาวเป็นพิเศษ หมอกลงจัดจนมองไม่เห็นทางข้างหน้า สุมิตรรู้สึกปวดท้อง จึงเดินออกมาจากเต็นท์เพื่อไปเข้าป่า และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราว สุมิตรเดินเข้าไปในป่าได้ไม่ไกลนัก เขาก็ได้ยินเสียง เสียงผู้หญิงร้องเพลงเบาๆ แผ่วเบา แต่ไพเราะจับใจ ราวกับเสียงของนางฟ้าที่กำลังขับกล่อม ท่ามกลางความเงียบสงัดของป่า เสียงนั้นโดดเด่นและชวนให้เคลิบเคลิ้มอย่างประหลาด สุมิตรรู้สึกเหมือนถูกดึงดูด เขาเดินตามเสียงนั้นไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว และแล้วเขาก็เห็นครับ ท่ามกลางม่านหมอกสีขาวขุ่นมีร่างของหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ เธอสวมชุดสีขาวสะอาดตา ผมยาวสลวยสีดำสนิทลงมาปิดบังใบหน้า เธอหันหลังให้เขา สุมิตรมองเห็นได้เพียงแผ่นหลังและไหล่ที่บอบบางของเธอ สุมิตรพยายามจะเรียกเธอ แต่เสียงของเขากลับติดอยู่ในลำคอ ราวกับถูกใครบางคนบีบคอไว้ สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือ เขาเห็นเท้าของเธอ เท้าที่หันกลับด้าน สุมิตรตัวแข็งทื่อ ความกลัวเข้าครอบงำเขาในทันที เขานึกถึงคำเตือนของชาวบ้านเรื่องพืชมน เขาพยายามจะวิ่งหนีแต่ขากลับสั่นจนก้าวไม่ออก หญิงสาวผู้นั้นยังคงยืนนิ่งๆ แต่แล้วเธอก็ขยับ เธอค่อยๆหันตัวกลับมาหาเขา ช้าขึ้น ช้ามากขึ้น สุมิตรมองเห็นใบหน้าของเธอได้ชัดขึ้นเรื่อยๆ ใบหน้าของเธองดงามเกินจริง แต่มันกลับเป็นความงามที่ทำให้รู้สึกเย็นยะเยือก ดวงตาของเธอไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์ทั่วไป มันเป็นดวงตาที่เปล่งประกายสีแดงก่ำเรืองแสงในความมืด จ้องมองมาที่เขาอย่างว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความอาฆาต สุมิตรกรีดร้องสุดเสียง ก่อนที่เขาจะล้มลงหมดสติไป เขามองเห็นเงาของหญิงสาวผู้นั้นพุ่งเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็ว วันรุ่งขึ้นเพื่อนๆในกลุ่มพากันออกตามหาสุมิตร แต่ก็ไม่พบร่องรอยใด ๆ นอกจากรอยเท้าของเขาที่เดินลึกเข้าไปในป่า และรอยเท้าแปลกๆ รอยเท้าที่หันกลับด้าน หลังจากสุมิตรหายตัวไป บรรยากาศในกลุ่มก็เต็มไปด้วยความหวาดผวาครับ พวกเขาตัดสินใจที่จะยกเลิกการสำรวจและเดินทางกลับ แต่ปัญหาก็คือหมอกหนาลงกว่าเดิมมาก ทัศนวิสัยแทบเป็นศูนย์ และพวกเขาก็หลงทาง คืนนั้นพวกเขาต้องนอนค้างกลางป่าอีกครั้ง ท่ามกลางความมืดมิดและเสียงประหลาดรอบตัว เนหาเป็นคนแรกที่เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ เธอนอนไม่หลับ หูของเธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ เหมือนเสียงผู้หญิงกำลังร้องเรียกชื่อเธอ เน หา เน หา เสียงนั้นดังมาจากรอบๆเต็นท์ราวกับกำลังวนเวียนอยู่ใกล้ๆเธอ เนหาพยายามที่จะปลุกอรุณ แต่เขากลับหลับลึก ราวกับถูกมนต์สะกด เธอตัดสินใจคลานออกมาจากเต็นท์อย่างช้าๆ ด้วยความหวาดกลัว เธอจุดไฟฉายส่องไปรอบๆตัว แสงไฟฉายสาดส่องไปกระทบกับเงาบางอย่างที่ยืนอยู่ห่างออกไปไม่ไกลนัก มันเป็นเงาของหญิงสาวคนหนึ่ง สวมชุดสีขาว ผมยาวสลวย และเท้าของเธอหันกลับด้าน เนหารีบปิดไฟฉายในทันที หัวใจของเธอเต้นระรัว ราวกับจะทะลุออกมาจากอก เธอคลานกลับเข้าไปในเต็นท์อย่างรวดเร็ว ตัวสั่นเทาไปทั้งร่าง เธอไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงๆ เธอได้ยินเสียงฝีเท้าที่แปลกประหลาด ตุบ ตับ ตุบ ตับ เสียงเหมือนคนเดินเท้ากลับด้านกำลังเดินวนเวียนอยู่รอบๆเต็นท์ของพวกเขาตลอดทั้งคืน รุ่งเช้า เนหาเล่าเรื่องราวที่เธอเจอให้เพื่อนๆฟัง ทุกคนหน้าถอดสี แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเธอเห็นอะไรกันแน่ พวกเขาตัดสินใจที่จะเดินต่อไปข้างหน้า พยายามที่จะหาทางออกจากป่าให้ได้ แต่เส้นทางกลับยากลำบากขึ้นเรื่อยๆ ต้นไม้ดูเหมือนจะขยับเข้ามาใกล้กันมากขึ้น ทางเดินเต็มไปด้วยหนามและกิ่งไม้ที่คอยขวางกั้น ราวกับว่าป่ากำลังไม่ต้องการให้พวกเขาออกไป แล้วเหตุการณ์ที่น่ากลัวกว่าเดิมก็เกิดขึ้นกับราหุลช่างภาพของกลุ่ม ระหว่างที่พวกเขากำลังเดินผ่านทางแคบๆ ราหุลรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเดินตามหลังเขาอยู่ตลอดเวลา เขาได้ยินเสียงหายใจแผ่วๆอยู่ใกล้ๆคอ และได้กลิ่นหอมแปลกๆ คล้ายกลิ่นดอกไม้ที่บานในยามค่ำคืน แต่เป็นกลิ่นที่ชวนให้รู้สึกไม่สบายใจ ราหุลหันหลังกลับไปมองอย่างรวดเร็ว และเขาก็เห็นครับ พืชมน เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ห่างจากเขาไม่ถึง2 เมตร เธอสวมชุดสีขาว ผมยาวสลวยปิดใบหน้า และเท้าของเธอหันกลับด้านอย่างชัดเจน ราหุลเห็นดวงตาสีแดงก่ำของเธอ เรืองแสงขึ้นมาในความมืด จ้องมองมาที่เขาอย่างไม่กระพริบตา ราหุลกรีดร้องสุดเสียง วิ่งหนีไปข้างหน้าอย่างไม่คิดชีวิต เพื่อนๆตกใจและรีบวิ่งตามเขาไปทันที พวกเขาไม่เห็นพืชมน แต่ได้ยินเสียงกรีดร้องของราหุลที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีด พวกเขาพยายามที่จะวิ่งหนีให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ป่าดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด เสียงหัวใจของพวกเขาเต้นระรัวในอก เสียงกิ่งไม้หักดังกรอบแกรบภายใต้เท้าของพวกเขา เสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ดังหวิวหวิวเหมือนเสียงกระซิบของปีศาจ พวกเขาวิ่งไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ทิศทาง จนกระทั่งมาถึงบริเวณที่เป็นหน้าผาสูงชันด้านหนึ่งของป่า พวกเขามองเห็นแสงสว่างที่ปลายทาง นั่นคือแสงของหมู่บ้าน ความหวังกลับมาอีกครั้ง แต่แล้วอรุณก็รู้สึกถึงบางอย่างที่ฉุดรั้งขาของเขาไว้ เขาหันกลับไปมองและเห็นครับ มือ มือที่ซีดขาว เล็บยาวเฟื้อยกำลังจับข้อเท้าของเขาไว้ และนั่นคือมือของพืชมน เธอปรากฏตัวอยู่เบื้องหลังพวกเขาแล้ว ใบหน้าของเธองดงามแต่บิดเบี้ยว ดวงตาเรืองแสงสีแดงก่ำจ้องมองมาที่พวกเขาอย่างอาฆาต ราหุลกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง วิ่งหนีไปข้างหน้าอย่างไม่คิดชีวิต เพื่อนๆตกใจและรีบวิ่งตามเขาไปทันที พวกเขาไม่เห็นพืชมน แต่ได้ยินเสียงกรีดร้องของราหุลที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีด พวกเขาพยายามที่จะวิ่งหนีให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ป่าดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด เสียงหัวใจของพวกเขาเต้นรัวระรัวในอก เสียงกิ่งไม้หักดังกรอบแกรบภายใต้เท้าของพวกเขา เสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ดังหวิววิวเหมือนเสียงกระซิบของปีศาจ พวกเขาวิ่งไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ทิศทาง จนกระทั่งมาถึงบริเวณที่เป็นหน้าผาสูงชันด้านหนึ่งของป่า พวกเขามองเห็นแสงสว่างที่ปลายทาง นั่นคือแสงของหมู่บ้าน ความหวังกลับมาอีกครั้ง แต่แล้วอรุณก็รู้สึกถึงบางอย่างที่ฉุดรั้งขาของเขาไว้ เขาหันกลับไปมองและเห็นครับ มือที่ซีดขาว เล็บยาวเฟื้อยกำลังจับข้อเท้าของเขาไว้ และนั่นคือมือของพืชมน เธอปรากฏตัวอยู่เบื้องหลังพวกเขาแล้ว ใบหน้าของเธองดงามแต่บิดเบี้ยว ดวงตาเรืองแสงสีแดงก่ำจ้องมองมาที่พวกเขาอย่างอาฆาต ราหุลกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง เขาพยายามดิ้นรนให้หลุดจากพันธนาการ แต่มือของเธอกลับรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ ราวกับจะบีบกระดูกของเขาให้แหลกละเอียด มาลิกและเนหาพยายามเข้ามาช่วยดึงอรุณ แต่พืชมนก็ปล่อยอรุณไป แล้วพุ่งเข้ามาหาพวกเขาอย่างรวดเร็ว แสงจันทร์สาดส่องลงมาพอดีทำให้เห็นภาพที่น่าสยดสยองตรงหน้า พืชมนไม่ใช่แค่หลอกหลอน แต่เธอกำลังตามล่าพวกเขา เธอพุ่งเข้ามาหามาลิกก่อน เธอยื่นมือยาวๆที่มีเล็บแหลมคม ออกมาหวังจะคว้าเขา แต่มาลิกหลบทัน
เขาหยิบกิ่งไม้แห้งข้างๆตัวขึ้นมาฟาดใส่เธออย่างแรง แต่กิ่งไม้กลับทะลุผ่านร่างของเธอไป ราวกับเธอเป็นเพียงอากาศธาตุ เนหารีบคว้ามือมาลิกแล้ววิ่งหนีไปข้างหน้าอย่างไม่คิดชีวิต ทิ้งให้อรุณอยู่เบื้องหลัง เสียงกรีดร้องของอรุณดังลั่นก้องไปทั่วทั้งป่า เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดทรมานสุดขีด ก่อนที่เสียงนั้นจะเงียบหายไปในความมืดมิด เนหาและมาลิกวิ่งหนีต่อไปอย่างบ้าคลั่ง โดยไม่รู้ว่าพวกเขาจะรอดไปได้หรือไม่ เสียงฝีเท้าที่หันกลับด้านยังคงดังไล่ตามหลังพวกเขามาอย่างไม่ลดละ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เรื่องราวหลังจากนั้นฮาริชก็ไม่สามารถเล่ารายละเอียดให้ผมฟังได้มากนักครับ เขาบอกว่าเขาได้ยินจากชาวบ้านที่พบมาลิกและเนหาในสภาพที่หวาดกลัวสุดขีด ทั้งสองคนรอดมาได้ แต่ก็ไม่เคยกลับมาเป็นปกติอีกเลย พวกเขาไม่เคยพูดถึงสิ่งที่เจอในป่าอีกเลย นอกจากคำว่า พืชมน เท้ากลับด้าน ดวงตาสีแดง ฮาริสเชื่อว่าวิญญาณของพืชมนยังคงวนเวียนอยู่ในป่าอวิชชา และจะออกล่าผู้ที่กล้าเข้าไปในอาณาเขตของเธอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายที่หักหลังคนรัก หรือผู้ที่กระทำอันโหดร้ายต่อผู้หญิง เพราะเชื่อกันว่าเธอคือวิญญาณของผู้หญิงที่ถูกกระทำอย่างโหดร้ายในอดีต และนั่นก็คือเรื่องราวของพืชมนครับคุณผู้ฟัง สิ่งลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของป่าอินเดีย เรื่องราวที่เตือนใจให้เราไม่ประมาทกับสิ่งที่เรามองไม่เห็น และเคารพต่อสิ่งเหนือธรรมชาติที่ยังคงวนเวียนอยู่รอบตัวเรา คุณผู้ฟังคิดว่าพืชมนจะยังคงออกล่าต่อไปหรือไม่ครับ หรือจะมีใครที่สามารถปลดปล่อยเธอจากคำสาปแห่งความแค้นนี้ได้ในสักวันหนึ่ง แล้วคราวหน้าผมจะนำเรื่องราวสยองขวัญเรื่องอื่นมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านหลับฝันดี แต่จงระวัง เพราะบางครั้งสิ่งที่มองไม่เห็นอาจจะอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านที่กำลังอยู่กับ The Ghoster ในค่ำคืนนี้ ค่ำคืนที่เราจะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล ไปยังดินแดนแห่งความลี้ลับ และตำนานอันยาวนาน ประเทศอินเดียครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเยือนสถานที่แห่งหนึ่ง ที่ได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ที่เฮี้ยนที่สุดในอินเดีย สถานที่ที่แม้แต่รัฐบาลอินเดียยังต้องออกประกาศห้ามเข้าหลังพระอาทิตย์ตกดิน นั่นคือป้อมปราการบังกา ในรัฐราชสถาน เรื่องราวของบังกาไม่ได้เป็นแค่ตำนานธรรมดาธรรมดาครับ มันคือเรื่องราวของความรักที่ถูกสาปแช่ง อำมาตย์มืด และวิญญาณอาฆาตที่ยังคงวนเวียนอยู่ในซากปรักหักพังมานานหลายร้อยปี ป้อมปราการบังกา ตั้งอยู่ในหุบเขาอารวลีอันแห้งแล้งของรัฐราชสถาน เมื่อมองจากภายนอก ป้อมนี้ดูยิ่งใหญ่โอฬาร มีกำแพงหินเก่าแก่สูงตระหง่าน โอบล้อมอาณาเขตอันกว้างขวาง ทั้งพระราชวัง วัดวาอาราม และบ้านเรือนที่เคยคึกคัก แต่ทั้งหมดนั้น บัดนี้เหลือเพียงซากปรักหักพังที่ไร้ชีวิตชีวา ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์และเศษหินผุพัง ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 16 บังกาเคยเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองและสวยงามครับ ผู้ปกครองในยุคนั้นคือเจ้าหญิงรัตนวดี รัตนวตี เจ้าหญิงผู้เลอโฉม ทรงเสน่ห์และเป็นที่รักของประชาชน กล่าวกันว่าความงามของพระองค์เป็นที่เลื่องลือไปทั่วสารทิศ ไม่ว่าชายใดที่ได้ยลโฉมก็ต้องมนต์สะกด แต่แล้วความงามของเจ้าหญิงก็กลายเป็นดาบสองคมที่นำพาหายนะมาสู่อาณาจักร ในอาณาจักรบังกา มีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อสิงเฮีย เขาเป็นพราหมณ์ผู้มีชื่อเสียงด้านเวทมนต์และไสยศาสตร์มนต์ดำ สิงเฮียหลงไหลในความงามของเจ้าหญิงรัตนวดีอย่างบ้าคลั่ง แต่เขารู้ดีว่าตนเองไม่มีทางที่จะได้ใกล้ชิดเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์ได้เลย ด้วยความปรารถนาอันแรงกล้า สิงเฮียจึงวางแผนที่จะใช้มนต์ดำเพื่อครอบงำเจ้าหญิง สิงเฮียตกใจสุดขีด เขารู้ว่าตนเองกำลังจะตาย แต่ก่อนที่ก้อนหินจะทับร่างของเขาจนแหลกเหลว สิงเฮียก็รวมพลังเฮือกสุดท้าย และเปล่งคำสาปออกมา อาณาจักรบังกาจะต้องพบกับความพินาศ ทุกชีวิตที่อาศัยอยู่ณที่แห่งนี้จะต้องตาย และไม่มีวิญญาณดวงใดจะได้ไปผุดไปเกิด คำสาปแช่งของสิงเฮียดังก้องไปทั่วอาณาจักร ราวกับเสียงกัมปนาทจากฟากฟ้า และหลังจากนั้นไม่นาน อาณาจักรบังกาก็ประสบกับหายนะครั้งใหญ่ มีสงครามเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก เจ้าหญิงรัตนวดีก็สิ้นพระชนในสงครามนั้นเช่นกัน อาณาจักรที่เคยรุ่งเรือง ก็กลายเป็นซากปรักหักพัง ไร้ซึ่งผู้คน เหลือเพียงความเงียบงัน และวิญญาณที่ถูกกักขังจากคำสาปของซิงเฮีย เรื่องราวของบางกาเป็นที่กล่าวขวัญกันไปทั่วอินเดีย และมันดึงดูดผู้คนมากมายที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์เหนือธรรมชาติ หนึ่งในนั้นคือวีรัตชายหนุ่มผู้หลงใหลเรื่องลี้ลับ และเพื่อนสนิทของเขากาเนตชายหนุ่มผู้ไม่เชื่อเรื่องผีสาง พวกเขาตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังบังกา เพื่อพิสูจน์ว่าเรื่องราวเหล่านั้นเป็นจริงหรือไม่ และที่สำคัญที่สุด พวกเขาต้องการที่จะเข้าไปในป้อมปราการแห่งนี้ หลังพระอาทิตย์ตกดิน ซึ่งเป็นสิ่งต้องห้าม พวกเขาเดินทางมาถึงบางกาในช่วงบ่ายแก่ๆ บรรยากาศของป้อมปราการนั้นดูขรึมขลังและน่าขนลุกตั้งแต่แรกเห็น กำแพงที่สูงใหญ่เต็มไปด้วยรอยร้าวและคราบตะไคร่น้ำ ต้นไม้แห้งเหี่ยวขึ้นแซมอยู่ตามซอกหิน ลมที่พัดผ่านก็ดังหวิวหวิวราวกับเสียงกระซิบของวิญญาณ พวกเขาเดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า แสงสีส้มแดงยามอัตดงสาดส่องลงบนซากปรักหักพังทำให้เกิดเงาทะมึนยาวเหยียดดูน่ากลัวยิ่งขึ้น เมื่อยามค่ำคืนคลีบคลานเข้ามา ความเงียบสงัดก็เข้าปกคลุมบางกาจนน่าขนลุก วีรัตและกาเนตตัดสินใจที่จะแอบเข้าไปในป้อมหลังที่เจ้าหน้าที่เฝ้าป้อมกลับไปแล้ว พวกเขากระโดดข้ามกำแพงด้านหลังที่พังทลาย และก้าวเข้าไปในดินแดนต้องสาปทันทีที่พวกเขาเข้ามาในป้อม ความเย็นเยือกก็เข้าปกคลุมร่างกายราวกับถูกแช่แข็ง อากาศหนักอึ้ง และเต็มไปด้วยกลิ่นอับชื้น ผสมกับกลิ่นดินและหินเก่าๆ พวกเขาก้าวเดินไปอย่างช้าๆ ท่ามกลางความมืดที่ปกคลุมไปทั่ว มีเพียงแสงจันทร์สลัวๆที่ส่องผ่านช่องว่างบนกำแพงเข้ามาเป็นบางครั้ง แล้วพวกเขาก็ได้ยินครับ เสียงแรก เสียงกระซิบแผ่วๆ เหมือนเสียงผู้หญิงกำลังร้องไห้ มันมาจากทิศทางของพระราชวังที่พังทลายไปแล้ว ฮึก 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 เสียงนั้นวังเวง ชวนให้ขนลุกซู่ไปทั้งตัว กาเนตซึ่งตอนแรกยังคงไม่เชื่อเรื่องผีสาง เริ่มมีสีหน้าหวาดกลัว เขาคว้าแขนวีรัตแน่น นั่นเสียงอะไรนะวีรัตกาเนตกระซิบ วีรัตไม่ตอบ เขาพยายามที่จะตั้งสติ แล้วเดินนำกาเนตไปทางต้นเสียงอย่างช้าๆ วันหนึ่ง เจ้าหญิงรัตนวดีได้เสด็จไปยังตลาดเพื่อเลือกซื้อน้ำหอม สิ่งเฮียเห็นโอกาส เขาใช้มนต์ดำเสกคาถาใส่น้ำหอมขวดหนึ่ง ที่เจ้าหญิงกำลังจะซื้อ คาถานั้นจะทำให้เจ้าหญิงตกหลุมรักเขาในทันทีที่ได้สัมผัสน้ำหอมนั้น แต่เจ้าหญิงรัตนวดีไม่ใช่หญิงสาวธรรมดาครับ พระองค์ทรงรู้แจ้งในศาสตร์ต่างๆ และมีพลังวิเศษบางอย่าง พระองค์ทรงสัมผัสได้ถึงพลังงานมืดที่แฝงอยู่ในน้ำหอมขวดนั้น และรู้ว่าซิงเฮียกำลังกระทำชั่วร้าย พระองค์จึงไม่ทรงใช้น้ำหอมขวดนั้น แต่กลับโยนมันทิ้งไป และด้วยพลังวิเศษของเจ้าหญิง เมื่อขวดน้ำหอมกระแทกพื้น มันก็แตกออก และของเหลวสีดำที่ออกมาจากขวด ก็ไหลไปกระทบกับก้อนหินขนาดใหญ่ก้อนหนึ่ง และทันใดนั้นเองครับ ก้อนหินก้อนนั้นก็ลอยขึ้น ลอยขึ้นสูงขึ้นไปในอากาศ แล้วพุ่งตรงไปหาร่างของซิงเฮียอย่างรวดเร็ว ยิ่งเดินเข้าไปใกล้พระราชวัง เสียงร้องไห้ก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งพวกเขามาถึงลานกว้าง ด้านหน้าพระราชวังที่พังทลายไปแล้ว ท่ามกลางความมืดมิดที่ปกคลุม มีเงาสีขาวจางๆ ลอยอยู่เหนือพื้นดิน เงาคล้ายรูปร่างของผู้หญิง สวมชุดสารีสีขาวซีดจาง เธอหันหลังให้พวกเขา และกำลังร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างน่าเวทนา วีรัตพยายามจะถ่ายรูป แต่แบตเตอรี่ในโทรศัพท์ของเขากลับหมดลงกระทันหัน ทั้งที่ก่อนหน้านี้มันยังเต็มอยู่เลย แล้วเงาขาวนั้นก็ค่อยๆ หันกลับมาหาพวกเขา ช้าๆ กาเนตกรีดร้อง เขาเห็นใบหน้าของหญิงสาวผู้นั้น ดวงตาของเธอเป็นเบ้าลึกโบ ไร้แวว และมีรอยน้ำตาไหลลงมาเป็นทาง ใบหน้าของเธอซีดขาวราวกับศพ และที่ริมฝีปากของเธอมีรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว ยิ้มที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยเห็นมา วีรัตดึงแขนกาเนตแล้ววิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต พวกเขาวิ่งไปตามทางเดินแคบๆ ที่เต็มไปด้วยเศษหินผุพัง เสียงหัวใจเต้นรัวระรัวในอก เสียงฝีเท้าของพวกเขาดังก้องไปทั่วบริเวณ แต่แล้วพวกเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงคล้ายเสียงโซ่ลากพื้น แกรก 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 เสียงนั้นดังมาจากด้านหลังพวกเขา พวกเขาเหลียวกลับไปมอง และสิ่งที่เห็นก็ทำให้เลือดในกายแข็งตัว มีเงาร่างใหญ่โตทะมึง รูปร่างคล้ายชายฉกรรจ์กำลังเดินตามหลังพวกเขามาอย่างช้าๆ มันมีดวงตาสีแดงก่ำ เรืองแสงในความมืด และที่เท้าของมันมีโซ่ตรวนเส้นใหญ่คล้องอยู่ และเสียงโซ่ที่ลากพื้นก็คือเสียงที่พวกเขาได้ยิน มันคือวิญญาณของพราหมณ์ซิงเฮียที่ถูกกักขังอยู่ในป้อมปราการแห่งนี้จากคำสาปของเขาเอง วีรัตและกาเนตเร่งฝีเท้าให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ พวกเขาวิ่งไปตามทางเดินที่วกวนไปมาภายในป้อม บางครั้งก็ชนเข้ากับกำแพงจนเจ็บไปหมด แต่พวกเขาก็ไม่กล้าหยุด แล้ววีรัตก็สะดุดก้อนหินล้มลง กาเนตพยายามจะช่วยเขาให้ลุกขึ้น แต่สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นบางสิ่ง มีเงาร่างเล็กๆ ของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ตรงมุมกำแพง ร่างของเธอซีดจาง เหมือนคนตายไปแล้ว เธอจ้องมองมาที่พวกเขาด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า และที่ปลายเท้าของเธอมีรอยเลือดจางๆ ไหลซึมอยู่ มันคือวิญญาณของเด็กๆ ที่ตายในสงคราม หรืออาจจะเป็นวิญญาณของเจ้าหญิงรัตนวดีในวัยเยาว์ ตอนนี้พวกเขาถูกล้อมรอบด้วยวิญญาณแล้ว วีรัตลุกขึ้นยืนด้วยเรี่ยวแรงที่เหลืออยู่ทั้งหมด พวกเขามองเห็นทางออกของป้อมอยู่ไม่ไกลแล้ว ความหวังกลับมาอีกครั้ง แต่แล้วเสียงโซ่ลากพื้นก็ดังใกล้เข้ามาอีก แกรก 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 และเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นของหญิงสาวก็ดังขึ้นพร้อมกัน วีรัตและกาเนตวิ่งสุดฝีเท้า พวกเขากระโดดข้ามกำแพงด้านหลังที่พวกเขาแอบเข้ามาในตอนแรก และวิ่งหนีออกมาจากอาณาเขตของป้อมปราการบางกาดได้สำเร็จ พวกเขาไม่หยุดวิ่งจนกระทั่งมาถึงรถที่จอดไว้ห่างออกไปหลายกิโลเมตร ทั้งสองคนหอบหายใจอย่างหนัก ตัวสั่นเทาไปทั้งร่าง กาเนตแทบจะยืนไม่ไหว เขาทรุดตัวลงกับพื้นแล้วอ้วกออกมาด้วยความกลัวและตกใจ เมื่อแสงแรกของวันรุ่งขึ้น เริ่มสาดส่องเข้ามาในท้องฟ้า พวกเขาก็ยังคงรู้สึกหวาดกลัวและสั่นเทาไปทั้งตัว วีรัตและกาเนตไม่เคยกลับไปที่บางกาดอีกเลยครับ และหลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น กาเนตก็กลายเป็นคนเชื่อเรื่องผีสางอย่างเต็มตัว เขาไม่เคยหัวเราะเยาะเรื่องราวเหนือธรรมชาติอีกเลย และนั่นก็คือเรื่องราวของป้อมปราการบางกาดครับคุณผู้ฟัง สถานที่ที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองต้องสาปที่ซึ่งวิญญาณของอดีตยังคงวนเวียนอยู่ รอคอยและหลอกหลอนผู้ที่กล้าเข้าไปล่วงเกินในอาณาเขตของพวกมัน เรื่องราวนี้เตือนใจเราว่า บางครั้งสถานที่ที่ดูเหมือนจะเงียบสงบ อาจจะซ่อนเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวเอาไว้ และบางครั้งการกระทำในอดีตก็สามารถสร้างคำสาปที่ส่งผลมาถึงปัจจุบันได้ คุณผู้ฟังคิดว่าวิญญาณที่บางกาดจะได้รับการปลดปล่อยในสักวันหนึ่งไหมครับ
หรือพวกเขาจะต้องวนเวียนอยู่ในเมืองต้องสาปนั้นไปตลอดกาล แล้วคราวหน้าผมจะนำเรื่องราวสยองขวัญเรื่องอื่นมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านหลับฝันดี แต่จงระวัง เพราะบางครั้งสิ่งที่มองไม่เห็นอาจจะอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด ถ้าชอบเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องหลอนๆตอนหน้า สวัสดีครับ